สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับซีรีส์คู่มือประยุกต์ใช้โทรทัศน์ครูครับ ซีรีส์ที่เพื่อนครูชมแล้วสามารถนำเอาไปออกแบบวางแผนการสอนและเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ได้ครับ โดยเช่นเคยครับ มีผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรและการสอนและการศึกษาวิทยาศาสตร์ คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองศาสตราจารย์ดรพิมพันธ์เดชคุปต์มาให้คำแนะนำครับ วันนี้เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาครับสำหรับประถม เด็กประถมเด็กตัวเล็กๆนะฮะในตอนที่ชื่อว่าสุขศึกษาขาแดนซ์
ปสองเนาะ
ปสองฮะ
ปสอง
สุขศึกษาขาแดนซ์ครับอาจารย์
อืมมันเหมาะกับเด็กสมัยนี้
ฟังชื่อก็เร้าใจ
มันชอบเต้นนะ
ครับ
แล้วโอ้โหน่ารักมากแล้วทุกคนมีปัญญาทางด้าน bodily intelligence
ครับ
คือเต้นได้ทุกคน
ครับ แล้วก็เห็นแต่ละคนเต้นอย่างมีความสุขแต่นั่นเป็นเหมือนกับการอุ่นเครื่องใช่ไหมฮะ
อืม
warm up ใช่ไหมครับ
เป็น warm up
warm up จริงๆทั้งร่างกายและ warm up เตรียมจะเข้าสู่การเรียนการสอน
เรียนเข้าสู่การเรียนการสอนเผอิญมัน
ครับ
warm up คราวนี้พอมันเต้นแล้วมันเข้าสู่เรื่องที่จะสอน
ครับ
นะก็เป็นเรื่องของจังหวะการเต้นของหัวใจ
ครับแล้วก็อวัยวะภายในตับไตไส้พุงอะไรนะ <laughs> แล้วคุณครูเขาหยิบเพลงไหนมาสอนแล้วตอนนี้มีเนื้อหาอย่างไรบ้างไปชมกันก่อนเลยครับ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่ การเรียนการสอนต่อไปครูอ้อยมีเพลงสนุกสนานมาให้นักเรียนได้ฟัง ก่อนที่นักเรียนจะฟังเพลงเนี่ยทุกคนต้องลุกขึ้นแล้วก็เต้นไปตามจังหวะเพลงนะคะพร้อมหรือยังคะ อ่ะเริ่มเลยค่ะ
รักแท้รักที่อะไร
ดังๆเลยร้องได้ร้องตามเลยลูก
รักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีสตางค์ให้จ่ายรักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกันไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใคร และกัน
ดาดา สำหรับการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะที่ดึงดูดใจให้นักเรียนเนี่ยพร้อมที่จะเรียนนะคะในวิชาต่อไปดิฉันเนี่ยก็คิดว่านำเพลงสมัยใหม่เนี่ยมาให้นักเรียนเพื่อเกิดความสนใจมาใช้ประกอบการเรียนการสอนเพื่อนำเข้าสู่บทเรียนค่ะ อย่างวันนี้นะคะก็ดิฉันก็จะสอนเรื่องอวัยวะภายในซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะก็เลยพยายามคิดว่าเราจะนำเข้าสู่บทเรียนอย่างไรให้เด็กๆเนี่ยสนใจก็เลยไปถามลูกๆที่บ้านว่ามีเพลงอะไรบ้างที่ มันเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะภายในเด็กๆก็แนะนำว่าให้ใช้เพลงรักแท้คืออะไรสิคะกับเพลงอีกเพลงหนึ่งนั่นก็คือเพลงจังหวะหัวใจของบี้เดอะสตาร์นะคะดิฉันก็เลยนำมาใช้เพื่อเข้าสู่บทเรียนนะคะ
ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง ทำไมต้องมาอายล่ะ ก็แค่อยากรู้จังหวะ แต่ขอจับได้ไหมล่ะ ก็แค่ขอจับจังหวะ But you know I want
ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนเนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญ เป็นขั้นตอนเริ่มแรกที่ครูเนี่ยควรจะใช้เวลาประมาณสักร้อยละ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาของการสอนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในขั้นนี้เป็นขั้นที่จะโน้มน้าวหรือทำให้เด็กเกิดแรงบันดาลใจหรือกระตุ้นความสนใจของของเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในขั้นนำเข้าสู่บทเรียนเนี่ยเร้าใจตื่นเต้นแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ เราก็จะได้หลักนะคะ ให้เพลงเป็นสิ่งเร้า แล้วก็เด็กสังเกตด้วยการฟังในการสัมผัสเพลงก็เป็นการสังเกต แล้วก็เด็กก็สงสัยนะคะ ก็เป็นคำถามที่ได้จากเด็ก แล้วก็เด็กก็ตั้งสมมติฐานก็คือลองคาดคะเนคำตอบ อันนี้ก็จะอยู่ในขั้นนำซึ่ง เป็นขั้นที่คุณครูทั้งหลายเนี่ยพึงได้นำไปใช้ เพราะว่าเป็นเรียกว่าเป็นฐานสำคัญของการที่เราจะจัดการเรียนการสอนต่อไป
หลังจากที่นักเรียนฟังเพลงนะคะรักแท้อย่างไรแล้วก็นักเรียนคิดว่าครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะนักเรียนก็คิดไปต่างๆนานานะคะบอกว่าจะสอนเรื่องความรักบ้างเรื่องรถยนต์บ้างเรื่องตับไตไส้พุงบ้างเป็นไงบ้างคะนักเรียนได้ฟังเพลงนี้แล้วสนุกสนานไหมคะ โอ้บางบางคนเต้นแบบมันมากเลยนะคะทีนี้ ครูอ้อยมีคำถามที่จะถามนะคะว่าเพลงเนี่ยรักแท้มีรักที่ไหนบ้าง ตับไตไส้พุง รถยนต์ สตางค์ กางเกง นามสกุลการฟังเพลงเนี่ยไม่ใช่ว่าเราฟังแล้วโอ้จบไปเราต้องมาคิดว่าเพลงที่เราฟังเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างหลังจากที่นักเรียนฟังเพลงรักแท้อย่างไรแล้วก็นักเรียนคิดว่าครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะนักเรียนก็คิดไปต่างๆนานานะคะบอกว่าจะสอนเรื่องความรักบ้างเรื่องรถยนต์บ้างเรื่องตับไตไส้พุงบ้างซึ่งก็ไม่มีใครผิดใครถูกนะคะก็เราก็จะได้รับความรู้ตามจินตนาการของนักเรียนเองเพื่อที่จะดึงนักเรียนเนี่ยเข้าสู่บทเรียนต่อไปค่ะ
นอกจากเต้นไปด้วยแล้วก็มีสมาธิในการฟังนะคะว่า เนื้อเพลงเนี่ยนะคะพูดเกี่ยวกับอะไร แล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยเด็กสงสัยอะไร นั่นก็คืออยากจะใช้หลักว่าคือสิ่งเราที่ให้แล้วก็ให้เด็กทำการสังเกตด้วยการฟังแล้วอาจจะมีการสัมผัสเนื้อเพลงนะคะเกิดความรู้สึกนะคะแล้วก็ตามมาด้วยเด็กควรจะต้องฝึกให้เด็กสงสัย เช่นที่ให้สงสัยว่า จังหวะของการเต้นของของหัวใจมันคืออะไร แล้วเรียกว่าอะไร จังหวะของการเต้นของหัวใจนั้นเราสามารถวัดด้วยเครื่องมืออะไรและจะวัดด้วยวิธีง่ายๆวัดด้วยอะไรได้บ้าง
อย่างเพลงจังหวะของหัวใจเนี่ยนะคะจากเนื้อเพลงเนี่ยนักเรียนเขาจะรู้ว่าการเต้นของหัวใจเป็นจังหวะรักแล้วดิฉันก็ถามกลับไปว่าแล้วใจเธอล่ะเต้นเป็นจังหวะอะไรนะคะ นักเรียนก็ตอบพร้อมกันอย่างสนุกสนานดิฉันก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นนักเรียนอยากรู้ไหมว่าเราจะรู้การเต้นของหัวใจอย่างไรก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้คำที่หัวใจดู จังหวะหัวใจเต้นเหมือนจังหวะเพลงหรือเปล่าลูก เหมือนไหมเหมือนกับเพลงไหม ไม่เหมือนเลยใช่ไหมคะการเต้นของหัวใจเนี่ยนักเรียนทราบไหมว่าการเต้นของจังหวะหัวใจเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรลูก อ่าชีพจรเก่งมากเลยนะคะดังนั้นนักเรียนเคยเห็นไหมคุณหมอเนี่ยจับชีพจรตรงไหนคะข้อมือคนอื่นเคยเห็นไหมคะคุณหมอจับชีพจรตรงไหนคะ ตรงข้อมืออ่ะทุกคน ใครเคยจับชีพจรตัวเองบ้างยกมือขึ้น มีไหมไม่มีเอาวันนี้เดี๋ยวครูอ้อยจะมาสอนเรื่องการจับชีพจรนักเรียนยกมือขึ้นค่ะข้างที่ถนัดนะคะแล้วก็ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะคะ วางลง ตรงข้อมือด้านหัวแม่มือไล่มาอย่างนี้เลยนะคะอย่าวางแน่นเกินไปเบาเกินไปนะคะเป็นไงคะได้ยินไหมจับได้ไหมคะอ่ะทีนี้ครูจะจับเวลานะคะหนึ่งนาทีเริ่มเลยค่ะ ใครนับได้เท่าไหร่เอาไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวค่อยมี เพลงให้ฟังต่อ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ผูกไม้ให้กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
อย่าเพิ่งลืมตานะคะทำจิตใจให้สบาย ทุกคนลืมตาขึ้นค่ะลูกเป็นไงรู้สึกสบายใจไหมคะ ผ่อนคลายไหมคะ หลังจากที่นักเรียนสนุกสนานเต้นกันจนเหนื่อยแล้ว คุณครูก็ให้นักเรียนเนี่ยนั่งสมาธิแล้วก็หลับตาทำจิตใจให้สงบ และทำท่าทางเนี่ยประกอบเพลงตามจินตนาการของเพลงนะคะ เมื่อร่างกายสงบแล้วเนี่ยก็จะให้นักเรียนจับชีพจรอีกครั้ง แล้วก็เปรียบเทียบกับการจับชีพจรตอนที่นักเรียนเนี่ย เต้นเพลงเร็วนะคะว่าต่างกันอย่างไร รู้ไหมว่าทำไมถึงต่างกัน หลังจากที่นั่งสมาธิอินอาร์มได้เท่าไหร่ลูก
ห้าสิบครับ
ห้าสิบออกกำลังกายอินอาร์มได้เท่าไหร่
เก้าสิบเอ็ด
มีคนอื่นอีกไหมคะ
ตอนออกกำลังกายได้แปดสิบแปดครับ
แปดสิบแปด
ตอนสงบนิ่งได้
สงบนิ่ง
หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้าใครจะตอบก้อยได้บ้างว่าการออกกำลังกายแล้วก็ร่างกายสงบนิ่งเนี่ย มีความแตกต่างกันยังไงอ่ะ นักเรียนเห็นความแตกต่างยังไงคะ
เพราะถ้าออกกำลังกายเราต้องใช้พลังงานมากกว่าจึงหายใจเร็วและหายใจเร็วกว่าที่นั่งสมาธิค่ะ
ตอนเราออกกำลังกายชีพจรจะเต้นเร็วค่ะ แต่พอตอนเรานั่งสมาธิชีพจรจะเต้นช้าลงค่ะ
นักเรียนสามารถเรียนรู้จังหวะของหัวใจ หรือการเต้นของชีพจรได้ง่ายๆ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องสอนอะไรมากเลยนะคะ เพราะเราเรียนรู้ด้วยตนเองจากการที่ได้เต้นและจับชีพจรเปรียบเทียบเอง นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ
กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ครูใช้วิธีสาธิตแล้วเด็กปฏิบัติตาม แล้วก็มีการทดลองประกอบนะคะ ก็ถือว่าเด็กได้มีส่วนร่วม เยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณครูเนี่ยได้เปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยในแต่ละกลุ่มนะคะ จะเป็นสองคนหรือสี่คนก็ตามเนี่ยช่วยนำเอาสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จาก ประสบการณ์ที่ครูจัดให้นะคะ มาสรุปด้วยตัวของเขาเองว่า จังหวะของการเต้นของหัวใจเนี่ยเรียกว่าอะไร นะคะ แล้วก็ชีพจรนั้นก็คืออะไร เราจะมีวิธีวัดชีพจรอย่างง่ายๆอย่างไร แล้วก็อาจจะบอกว่ากิจกรรมอะไรนะที่ทำให้ชีพจรเต้นเร็วนะคะ กิจกรรมใดที่ทำให้ ชีพจรเต้นช้า ถ้าเด็กได้อย่างนี้แล้วก็เรียกว่าเด็กกำลังสร้างความรู้หรือสร้างคำอธิบายด้วยตนเอง ซึ่งสิ่งที่เด็กสร้างคำอธิบายเนี่ยก็มาจาก เด็กทั้งห้องนะคะ แล้วสิ่งเหล่านี้ก็คิดว่าครูก็จะ เชื่อมโยงนะคะ สิ่งที่เด็กสรุปเองเนี่ยไปยังความรู้ที่ครูเตรียมมาเนี่ยครูก็คิดว่าอันนี้เรียกว่าเด็กเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ครูก็คิดว่าในขั้นตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ที่ครูวางแผนจัดประสบการณ์ แล้วก็เด็กก็เก็บประสบเด็กเก็บข้อมูลมาแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ช่วยกันสรุปผล
เห็นไหมคะนักเรียนคะ จะเห็นได้ว่าในขณะที่เราออกกำลังกายเนี่ยนะคะ ร่างกายของเราต้องการออกซิเจนเพื่อที่จะไปเลี้ยงเนื้อเยื่อในส่วนต่างๆของร่างกายของเรา จึงทำให้การเต้นของหัวใจเนี่ยเร็ว และเราก็หายใจแรงขึ้นนะคะ ส่วนการนั่งสมาธิเนี่ยหรือร่างกายเราสงบนิ่งอยู่เฉยๆเนี่ยร่างกายเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานมาก ดังนั้นจึงทำให้เกิดการ ทำงานของพลังงานในร่างกายของเราเนี่ย เป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องใช้แรงเกินไปนั่นเอง
ในขั้นตอนของการสอนของคุณครูนะคะ ที่เห็นชัดเจนก็คือขั้นนำ ครูได้จัดสิ่งเร้าแล้วก็ให้เด็ก ควรจะให้เด็กสังเกตแล้วก็สงสัยด้วยตัวเอง นะคะแทนการที่ครูจะเป็นผู้นำสงสัย นะคะแล้วจากนั้นเนี่ยก็ให้เด็กเนี่ยลองคาดคะเนคำตอบ แล้วพอถึงขั้นสอนเนี่ยครูจะใช้วิธีได้หลากหลาย อย่างวันนี้ก็ใช้วิธีสาธิตแล้วก็ทำการทดลอง โดยที่เด็กทุกคนมีส่วนร่วมนะคะและในขั้นต่อจากหลังจากสรุปแล้วเนี่ยสิ่งกิจกรรมที่คุณครูไม่เคยไม่ควรลืมให้เด็กปฏิบัติก็คือการนำความรู้เรื่องนี้ไปใช้ในสถานการณ์ใหม่นะคะเด็กอาจจะไปใช้ในการไปอธิบายนะคะอาจจะเอาไปเล่าให้เพื่อนฟังหรืออาจจะนำไปปฏิบัติจริงๆในชีวิตประจำวันก็ได้
หัวใจมีกี่ห้อง หัวใจมีสี่ห้อง นี่ อันนี้หัวใจด้านไหนลูก ด้านไหนลูก ห้องขวาบน แล้วก็มันก็จะมีลิ้นหัวใจกั้นอยู่ อันนี้หัวใจห้อง ขวาล่าง อันนี้คืออะไร ปอดมีกี่ข้างลูก สองข้าง นะคะ ปอดนักเรียนจะเห็นว่าเท่ากันไหม ไม่เท่าเห็นไหมคะ เพลงนี้ ชื่อว่าเพลงอะไรลูก หนึ่งสองสามพวกเราตบมือด้วยค่ะ อวัยวะของปอดและหัวใจ สองอย่างทำงานประสานสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบ
อาจารย์ก็อยากจะสรุปว่าชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่เด็ก happiness นะคะมีความสุขจริงๆ แล้วก็สำคัญที่ตามมาก็คือว่า ใจของเด็กเนี่ยจะเห็นความสำคัญของการเรียนเรื่องนี้
โอ้พอชมจนจบครับมีหลายเพลงอยากไปเต้นด้วยเหมือนกัน แล้วก็เห็นมีอาจารย์เสื้อเขียวได้อธิบายไปบ้างแล้วเนี่ย <laughs> อาจารย์พิมพันธ์ได้ได้แนะแล้วก็ชี้ให้เห็นเทคนิคของอาจารย์ธนพรขอ่งครูธนพรไปแล้ว
ใช ใช่ค่ะ
ฮะ
ตอนนั้นถ่ายนอกสถานที่ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ก็สนุกมากเลยดูไปก็ มีความสุขกับเด็กด้วยเนาะ
ครับ
กำลังคิดว่าคำว่า happiness เด็กเรียนรู้มีความสุขก็คงจะต้องให้เขาเรียนรู้แล้วสนุกอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็มันคงกับคำว่า health นะ
ครับ
มีสุขภาพกายดี
สุขภาพดี
สุขภาพจิตดี เรียนแล้วเนี่ยเด็กดูสุขภาพกายดี
โหเห็นเด็กบางคน
เต้นก็สุขภาพกายดีนั่งสมาธิ
เต้น เต้นนี่ยังจะ
ก็เป็นฐาน
เป็นแดนเซอร์มืออาชีพเลยนะฮะเต้นตั้งใจเต้นมาก
นะ ใช่ นะโอ้แล้วบางคนนี่มันดูแล้วเห็นแวว
ครับ ครับ <laughs> ครับ
<laughs> เห็นแบบเป็นนักเต้นจริงๆเหรอ
อย่างนี้การการที่ครูนำเข้าสู่บทเรียนแบบนี้แล้วก็ให้เด็กมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่ดีอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยเป็นการให้เด็กเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ไหมฮะแบบ child center ไหม
อืม อืม กำลังจะถามว่ากิจกรรมอย่างนี้เป็น Child Center หรือว่าเป็นเด็กเป็นศูนย์กลางหรือไม่นะคะทีนี้ก่อนที่จะมาดูว่ากิจกรรมอย่างนี้เป็น
ครับ ครับ
Child Center หรือไม่ขอ เปิดประเด็นก่อนเลยไหมคะว่าเรื่องการออกแบบ
เรื่องอะไรฮะ อ๋อครับ
นะคะเราจะมารู้ว่าเขาจะสอนอย่างไรเนี่ยเป็น Child Center หรือไม่ขอเริ่มต้นด้วยว่าคุณครูได้มีการวางแผนหรือการออกแบบอย่างไรดีไหมคะวิเคราะห์ไหม
อืม ครับ นี่วิเคราะห์เลยนะฮะ เราเห็นสนุกสนานเด็กมีความสุขลองวิเคราะห์กัน
ใช่ ค่ะ
ครับ
ครูก็ว่าเริ่มต้นด้วยก่อนว่าเอ้เนื้อหาที่สอนในวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศึกษาและพละศึกษานะคะอยู่ในสาระที่หนึ่ง
ครับสำหรับประถมศึกษา ครับ
ที่ว่าด้วยเรื่องของการเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาการของมนุษย์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นคืออยู่ตรงนี้ว่า คุณครูเนี่ยตั้งกำหนดเนื้อหาไว้ว่า จะต้องสามารถสอนก็คือเนื้อหาว่ากะชีพจรคืออะไรความหมายของชีพจรเนาะ
ครับ
แล้วก็เรามีวิธีการที่จะวัดชีพจรอย่างไร
อืม
แล้วก็วัดที่ตรงไหน
ครับ
นะคะและสำคัญตามมาก็คงจะเป็นประเด็นถ้าดูจับตัวกระบวนการที่ครูสอนเนี่ยก็คืออยากจะดูว่าเปรียบเทียบ การเต้นของชีพจรหรือจังหวะหัวใจเนี่ยเมื่อร่างกายอยู่ในภาวะต่างๆโดยเฉพาะระหว่างที่เต้นนะคะกับระหว่างที่ร้องเพลงสบายๆนะคะอะไร
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อาจารย์ได้ได้วิเคราะห์ไว้ตอนต้นว่านี่คือการ warm up หรือการนำเข้าสู่เรื่องที่จะสอนต่อไป
อ่า ค่ะใช่ค่ะ
พอดูตอนนี้หมดแล้วครูทุกคนจะต้องให้เด็กเต้นหมดไหมฮะก่อนเข้าสู่บทเรียนเพราะเป็นเด็ก
อ๋ออ๋อจะคำอ๋อ
ประถมการ warm up นี่หมายถึง warm up ร่างกายใช่ไหมฮะหรือเป็นไง
เออครูครูเกรงว่าคำว่า warm up เนี่ยคือขั้นนำเข้าสู่บทเรียนเนี่ยคือการที่เราจะจับใจลูกศิษย์เพื่อ
ครับ
เปิดประเด็นให้เขาเกิดความสงสัย
ครับ
แล้วก็จะเปิดประเด็นให้เขาคิดว่าคาดคะเนคำตอบนั่นเองแต่เผอิญมาพอใช้
ครับ
warm up เดี๋ยวคุณครูจะเข้าใจว่าเป็นการอุ่นเครื่องโดยการเต้นโดยการออกกำลังกายไม่ใช่
ครับ อืม มันได้หลากหลาย วิธีใช่ไหม
warm up เนี่ยได้หลากหลายวิธีเผอิญเรื่องนี้เป็นเรื่องของจังหวะการเต้นของใจก็
ครับ
warm up โดยการเต้น
ครับ
หรือบางทีก็ร้องรำทำเพลงได้แต่การ
อืม
warm up เนี่ยก็สามารถที่จะ warm up โดยการใช้ สื่อการเรียนรู้ต่างๆสื่อตามสภาพจริงแหล่งเรียนรู้
ครับ
หรือการสนทนาหรือวิดีทัศน์หรือสถานการณ์
อืม
ทีนี้อาจารย์อยากจะให้เห็นว่าเมื่อกี้จะย้อนกลับไปอย่างว่าครูต้องเริ่มต้นด้วยการรู้ดีในเนื้อหาที่สอน
อืม
อาจารย์จะบอกว่าคือการที่จะสอนได้เกิดคุณจะจากการเรียนรู้ได้คุณต้อง know คือรู้ดีในเนื้อหา
ครับ
แล้วก็มาทำการ จะตั้งวัตถุประสงค์การเรียนรู้
ครับ
ความจริงวัตถุประสงค์การเรียนรู้เนี่ยก็คือเด็กสามารถอธิบายความหมายของ ชีพจร อธิบายวิธีนะคะ
วัดชีพจรนะ
การวัดชีพจรแล้วก็ตำแหน่งที่วัดแล้วก็ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยเขาก็จะได้ตัวความรู้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เด็กสามารถที่จะบอกความแตกต่างระหว่าง จังหวะจำนวนการเต้นจังหวะของการเต้นของหัวใจระหว่างเมื่อร่างกายเนี่ยนะคะเต้นแล้วก็ตามระหว่างกับอะไรฮะกับ
ครับ หยุดนิ่งนั่งหรือว่านั่งนิ่งๆนั่งสมาธิอะไรอย่างนั้นนะฮะ
เมื่อร้องเพลงหยุดนิ่งสงบ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าได้ความรู้ก็จริงแต่ความรู้ที่ได้มาจากกระบวนการของการที่เด็กต้องปฏิบัติการลงมือวัดชีพจร
ครับ
นะคะนั่นก็คือเขาก็จะได้กระบวนการ แล้วก็สำคัญที่ตามมาก็คือความที่เขาจะเห็นความสำคัญของการวัดชีพจรแล้วก็เรียกว่าสามารถที่จะเป็นนักสังเกตนะคะแล้วสิ่งสำคัญตรงนี้ก็เป็นการสร้างคุณลักษณะที่พึงประสงค์
อืม
ทีนี้เป็นประเด็นที่ตามมาก็คือ why what we teach
ครับ
why we teach ไหมฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือ how we teach
จะสอนยังไง
อันนี้แหละที่เมื่อกี้ คุณแอดถามอาจารย์ว่าเป็น child center ไหมนะคะ
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าขั้นตอนการสอนของคุณครูเนี่ยก็จะมีขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุปเห็นไหมคะ
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าวันนี้เป็นกึ่งๆไม่ถึงกับเป็น child center
ทำไมฮะ
แต่มันเป็นค่อนข้างมาทาง มีความที่เด็กมีปฏิสัมพันธ์ด้วยก็จริงแต่ว่าถ้าเราสังเกตนะคะว่าเมื่อ
อืม
เริ่มต้นเด็กมีคำถามว่าชีพจรคืออะไรมีวิธีการวัดอย่างไรครูจะสาธิต
อื
เห็นไหมฮะครูสาธิตสาธิตก็คือลองจับนะคะจะใช้นิ้วจับยังไงวางที่ไหน
ม ครับ อืม
แล้วก็ให้เด็กทำตาม
ครับ
พอทำตามเสร็จปฏิบัติตามก็ลองทำตามในระหว่างร่างกายอยู่ในสองภาวะ
อืม
นะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าก็คือเท่ากับเป็นการที่สรุปรวบโดยที่ เด็กเนี่ยก็จะเรียนรู้จากสิ่งที่ครูบอก
ครับแล้วถ้าเกิด
แต่อย่างไรก็ตามมันก็จะมีการปฏิบัติประกอบครูก็คิดว่าไม่ถึงกับเป็นคือเป็น
ครับ
teacher center ค่อนไปทาง
อืม
ในทางที่เด็กได้มีส่วนร่วมเพราะว่าทั้งห้องมีส่วนร่วมนะคะ
ครับ ครับแต่ถ้าเป็น Child Center ทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นวิธีไหนฮะจากกรณีนี้
โอ้ คืออาจารย์ก็เลยมองอย่างนี้นะว่าบังเอิญเรื่องนี้เด็กระดับป
ครับ
สองเนี่ยมันก็ต้องเหมาะเป็นในลักษณะ teacher center เพราะอะไรไหมฮะ
อ๋อ ครับ
เด็กยังไม่ค่อยได้เรียนรู้ว่า
อืม
เออชีพจรคืออะไรเขามันเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมอะ
ครับแล้วเด็กเกินไปสำหรับ
เด็กเกินไปเพราะฉะนั้นอย่างเนี้ย
ในวัยเขา
ครูก็เรียกว่าจัดหาตัวที่เป็นกลยุทธ์เนี่ยเหมาะ
ครับ
ก็คือใช้วิธีอะไรไหมคะ เกิดปัญหาเสร็จแล้วก็สาธิตสาธิตแล้วก็ปฏิบัติตามครู
อืม ครับ
แล้วก็ลองฝึกใหม่อย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะคะ แล้วก็อาจจะเติมในเรื่องของการนำความรู้ไปใช้
ครับ
แต่ถ้าเป็นในลักษณะของที่เป็น child center นั้นหมายความว่าเมื่อตั้งประเด็นปัญหาแล้วเนี่ยกระบวนการที่จะบอกว่าชีพจรคืออะไร
อืม
มันมีวิธีวัดอย่างไรวัดที่ไหนเนี่ยต้องเป็นกระบวนการที่ครูต้องสร้างงานคือใบกิจกรรมใบความรู้แล้วก็จัด ประสบการณ์นะคะให้ผู้เรียนเนี่ยในระดับสูงหน่อยเนาะ
ครับ
ลองผิดลองถูก
ไปหาเองไปค้นเองวิธีการอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วจนกระทั่งค้นพบว่านี่นะการวัดตรงนี้เนี่ยมันเท่ากับการที่เราสามารถวัดโดยได้เครื่องมือทางการแพทย์
ครับ อืมครับ
ถูกไหมคะ แล้วก็สำคัญที่สุดก็ต้องมีการวัดหลายครั้งเพื่อหาค่าเฉลี่ย
ครับ อืม
และที่จะได้เป็นตัวเลขที่เชื่อถือได้
ครับ
ในที่สุดให้เขาได้สรุปด้วยตัวเองว่าชีพจรคืออะไรวิธีวัดอย่างไรวัดตรงไหน
อืม หรือก็อาจจะวัดเจอการวัดที่อื่นด้วยวิธีอื่นก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ อ่ะแล้วก็วัดตำแหน่งต่างๆได้ ค่ะครูอยากจะบอกว่าแผนการจัดการเรียนรู้แล้วก็การแสดงการสอนของคุณครูท่านนี้เนี่ยถ้าเรามานำการวิเคราะห์เราจะพบว่าเด็กได้ผลการเรียนรู้ตามกำหนดแล้วก็เป็นไปตาม
ครับ
มาตรฐานการเรียนรู้ตรงที่ว่าเด็กได้ความรู้มีความเข้าใจว่าชีพจรคืออะไรมีวิธีการนะคะวัดจังหวะการเต้นของหัวใจอย่างไรภาวะต่างกันเป็นอย่างนี้เขาลงมือกระทำเองเขารู้และเข้าใจลุ่มลึก
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ประเด็นตามมาทักษะสมรรถนะการคิดห้าประการ
ครับ
คุณไอ้ว่าเกิดขึ้นมาแล้วหนึ่งได้คิดได้สังเกตได้รวบรวมข้อมูลนะคะ
อืม ครับ
มีการใช้ตัวเลขใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมเรื่องหน่วยนะต้องแปดสิบแปดครั้งต่อเลยเนาะต่อต่อนาทีนะฮะ
นาที ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเด็กโตนะโอ้ยจะหาค่าเฉลี่ยได้อีกนะคะ
อืม
ทีนี้ตามมาก็คือว่าได้เรื่องของการสื่อสาร
ครับ
นะคะคือถ้าสมมุติว่า เด็กได้มีการมาประชุมกันอีกโอ้จะได้การสื่อสารมากขึ้นแต่เผื่ออันนี้มันอาจจะใช้เวลาสั้นนะ
อื มสื่อสารระหว่างกัน ครับอันนี้คือสื่อสารระหว่างเด็กกับครูใช่ไหม
ศึกษาระหว่างเด็กกับเด็กเด็กเด็กภายในกลุ่มกับเด็กกับเด็กระหว่างกลุ่มแล้วก็เด็กกับครูนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องการแก้ปัญหาในเรื่องของอะไรนะคะทักษะชีวิตเนี่ย
อืม
ในเรื่องของการทำงานเป็นทีมกันอยู่ร่วมกัน living together นะคะ
ครับ
แล้วก็สำคัญที่สุด ไอ ซี ที เนี่ยวันนี้เรายังไม่เห็นชัดเจนนะ
อืมใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะให้เด็กไปเสิร์ชได้ไปค้นคว้าได้เพิ่มค้นคว้าเพิ่มเติมได้ในขั้น
เพิ่มเติมได้นะ ครับ อืม
ประยุกต์ความรู้นะ
อืม
แล้วถามว่าคุณลักษณะพึงประสงค์เนี่ยแม้ว่าจะไม่เกิดครบ แปดประการก็ไม่ใช่เป็นสิ่งผิดเลย
ครับ
เพราะว่าในการสอนเพียงแค่สองชั่วโมงนี้เราก็อาจจะพัฒนาเด็กได้เป็นเป็นเพียงผู้ใฝ่ดีใฝ่รู้นะคะโดยเฉพาะใฝ่ดีเนี่ยเราก็จะเน้นมากในระดับประถม
อืม ครับ
ฐานสำคัญแล้วก็เป็นคนใฝ่รู้ ใฝ่รู้แล้วก็เป็นคนอยากรู้อยากเห็น
อืม
สามารถร่วมกันทำงานได้นะคะยอมรับฟังกันและกันได้
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นคุณลักษณะพึงประสงค์อาจารย์ว่าเนี่ยถ้าเรามานำการวิเคราะห์การจัดการเรียนการสอนของคุณครูเนี่ยก็จะเป็นไปตามคือได้ทั้ง knowledge ได้ทั้ง process ทางด้านการคิดแล้วก็ในเรื่องของ
อืม
performance คือการปฏิบัติ
ครับ
รวมทั้งคุณลักษณะพึงประสงค์นะคะ ทีนี้ถ้าถามต่อไปนะ เนื่องจากว่าอันนี้ก็เป็นประเด็น ที่น่าสนใจว่า ครูเนี่ยสามารถที่จะให้เด็กเขียนบันทึกการเรียนรู้
อืม
หนึ่งวันนี้เรียนรู้อะไร
ครับ
สอง เอ่อมีสิ่งที่เราอันเป็นที่เรา ชื่นชอบประทับใจคืออะไร
อืม
และสามยังสงสัยเรื่องอะไรอีกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ชีพจรเรื่องการเต้นของหัวใจ
ทำไม ทำไมถึงควรให้เด็กเขียนสิ่งเหล่านี้
อ่ะมันเป็นวิธีการประเมินมันเป็นวิธีการประเมินด้วยตนเองโดยเด็กเขาเรียกว่า
ครับ
self evaluation
อืม
ครูก็สามารถใช้สิ่งนี้ได้
ครับว่าเด็กเข้าใจแค่ไหนรู้เรียนรู้อะไรบ้างฮะ
ว่าเด็กเรียนรู้แค่ไหนเด็กเด็กจะเขียนออกมาแต่ว่าอาจารย์จะบอกให้อีกสิ่งหนึ่งที่น่าจะทำให้ได้จากการนี้คือการเขียนบันทึกหลังสอนของครู
ครับ อืม
บันทึกหลังสอนของครูเนี่ยจะเป็นประเด็นว่าถ้าเราจัดการเรียนการสอนนะคะตามหลักสูตรอิงมาตรฐานจัดการเรียนการสอนอิงมาตรฐานแล้วเราประเมินอิงมาตรฐานเนี่ย
ครับ
การที่เราจะเขียนบันทึกหลังสอนที่จะแสดงถึง สภาพปัญหาและแนวทางแก้ไขมันเกิดขึ้นแน่นอน
อืม
มันจะมีฟอร์แมตให้เขียนหนึ่งผลการเรียนรู้วันนี้เป็นอย่างไร
ครับ
ครูก็ตอบได้เลยว่าผลการเรียนรู้ทางด้านครู การสอนของครูใช้วิธีอะไร
อืม
ครูเนี่ยสร้างบรรยากาศชั้นเรียนยังไงทำให้มันสนุกสนานตัวครูให้อิสระท้าทายกับเด็กวันนี้การเรียนมีความสุข
ครับ
แล้วถ้าเป็นนักเรียนล่ะนักเรียนเนี่ยมีพฤติกรรมยังไงนี่ให้ความร่วมมือมีความสุขสนุกไม่เบื่อแล้วเขาก็เรียนรู้เรื่องอะไรว่าไปงานของการเขียนบันทึกหลังสอนของครูเนี่ย
อืม
เป็นความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะทำให้ครูได้ประเมินตัวเองตลอด
อืม ครับ
ว่าผลของการจัดการเรียนการสอนเป็นยังไงสภาพเป็นยังไง
ครับ
และไม่มีอะไรที่มันจะราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันย่อมทั้งมีปัญหาแล้วมันมันมีจุดเด่น
อืม ครับ
ก็ประเมินออกมาเป็นค่าสถิติตามแบบประเมินที่เรามีการวัด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีแบบประเมินมันจึงจะเกิด สิ่งที่ประเมินเห็นชัดเป็นเป็นตัวเลขนะคะ
ครับ ฟังฟังดูแล้วเห็นประโยชน์มากของบันทึกการ
โอ้แล้วจบลงด้วยแหละ
ด้วยอะไรฮะ
แนวทางแก้ไขข้อสาม
อ๋อ ฮะก็ลองดูครับนี่เป็นตัวอย่างที่เพื่อนครูจะนำไปใช้ได้นะครับในการจะออกแบบวางแผนการสอนของตัวท่านเองหรือว่าจะเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ซึ่งแน่นอนครับพอดูมาถึงตรงนี้นวัตกรรมการเรียนรู้ที่เรานำเอาเอามานำเสนอเนี่ยเด็ก คนเรียนไม่ว่าจะชั้นไหนก็ตามที่เรานำมาก็จะมีความสุข แล้วก็จะได้เรียนรู้จริงๆ
อืม
นี่คือซีรีส์คู่มือประยุกต์ใช้โทรทัศน์ครูครับที่เพื่อนครูชมแล้วจะเป็นคู่มือได้จริงๆนะครับนำไปออกแบบวางแผนการสอนหรือว่าเขียนการจัดการเรียนรู้ได้เลยทันทีโดยอาจารย์พิมพันธ์ครับและถ้าเพื่อนครูอยากจะดาวน์โหลดตอนอื่นๆขอเชิญนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีเชอร์ส ดอท ที วี วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วครับอาจารย์พิมพันธ์และผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ